รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านจะเป็นตัวกำหนดคนไม่ใช่คนกำหนดบ้าน คนกำหนดบ้านได้แค่ตอนที่มาซื้อ ตอนที่ออกแบบแปลน หลังจากนั้นบ้านหลังนี้จะกำหนดเขาทั้งชีวิต ผมเลยจะบอกว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ ธุรกิจทำได้ตลอดเรื่อยๆ แต่เงินออกเยอะมาก ถ้าหัวไปทางนู้นกลายเป็นว่าคุณพ่อจะเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ถ้านอนอย่างนี้บ้านหลังนี้ป่วยอย่างเดียว การหันหัวไปหลังบ้านชี้เท้าออกหน้าบ้านนี่เขาเรียกว่าท่าคนตายนอน เวลาเขานอนในเวลากลางคืนเขาจะนอนไม่ได้นะครับ เขาจะต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีอะไรมาปลุกเขาในเวลากลางคืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมบ้านหลังหนึ่งนะคะหากว่าเรามองย้อนกลับไปที่ยุค 90 หลายคนคงจะจำกันได้นะคะสำหรับดารานักแสดงสาวสวยที่เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อรองและแม่ทุมนั่นก็คือคุณยุ้ยปัทมวรรณนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเธอก็มีครอบครัวและลูกสาวที่สุดแสนจะน่ารักวันนี้รายการเคหาศาสตร์ของเราจะมาตามติดอัปเดตชีวิตครอบครัวของคุณยุ้ยและเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบ้านเป็นตัวบอกชีวิตได้จริงหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่ยุ้ยขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านหน่อย
เชิญเลยค่ะ โอ้ยได้เลยค่ะยินดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยค่ะพี่ยุ้ยที่ได้มาเยี่ยมชมบ้านของพี่ยุ้ยนะคะต้องบอกว่ายุค
ดีค่ะ
90 เนี่ยยุคเดียวกันค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิคะ
<laughs> ว้ายอันนี้เป็นอะไรที่เขินมากเป็นคนที่แบบว่าถ้าแบบให้ทำอะไรสดๆอย่างเงี้ยจะเขินมาก
จริงเหรอสักนิดน่ะ
จริงเป็นคนขี้อายอะจริงเหรอ
อ่ะหยอกหยอกเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักต้องตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
ค่ะ 9 ขวบกว่าจะ10 ขวบแล้วค่ะ
น้องพริม
น้องพริมค่ะ
นะคะก็โตแล้วด้วยนะคะน่ารักเหมือนคุณแม่เลยอยากจะสอบถามพี่ยุ้ยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวบ้านนิดนึงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันกี่คนคะพี่ยุ้ย
<laughs> ค่ะ หลักๆคือ4 คนค่ะยุ้ยโด่งน้องพริมคุณพ่อค่ะ
ค่ะ ก็สามีลูกแล้วก็พ่อรอง
ใช่ค่ะ
สี่คนอยู่มากี่ปีแล้วคะพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ 5-6 ปีน่าจะประมาณนี้แต่ว่าคือซื้อมานานมากแล้ว
อ๋อ ค่ะแต่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
ซื้อมานานมากใช่ค่ะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
ตอนนี้นะคะก็เชื่อว่าแฟนๆหลายท่านนะคะก็อยากจะทราบนะคะถึงอาการ
ค่ะ
ป่วยของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะพี่ยุ้ย
ค่ะ คือคุณพ่อตอนนี้คือโอเคขึ้นแล้วเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบจะหนักหน่อยที่เป็นนิ่วในตับอ่อนใช่ไหมคะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อจะดูแลตัวเองเยอะหน่อยเพราะว่ารู้แล้วว่าแบบเวลาตัวเองป่วยมากๆแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดื้อแล้วก็แบบอยากอยู่กับหลานนานๆแต่สำหรับคุณแม่ก็ด้วยโรคที่คุณแม่เป็นแล้วกับระยะเวลาจนถึงวันนี้เนี่ย
อืม
มันก็เกินค่าเฉลี่ยของโรคอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
แม่ก็จะอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะหลายๆอย่างก็เริ่มที่จะแบบ อ่อนลงไปขยับไม่ได้ก็จะได้แต่แบบมองเรา แล้วก็ยิ้มบ้างตอนนี้คือเหมือนรักษาแบบประคับประคอง
อ๋อแล้วทางพี่ยุ้ยเองล่ะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
พี่ยุ้ยก็จริงๆก็มีหลายอย่างมาก <laughs> ก็คือดูแลลูกด้วยนะคะแล้วก็จะมีถ่ายละคร
<laughs> ค่ะ โอ้
ค่ะแล้วก็มี ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวนี่แอบถามได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้าง
ค่ะ คือธุรกิจส่วนตัวของยุ้ยเนี่ยมันก็ไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับ
ความงาม
ความสวยความงามเพราะนิสัยของตัวเอง
บอกแบรนด์ได้ไหม
ชื่อเพอร์ซี่ค่ะ
เพอร์ซี่อะค่ะ
ค่ะเพอร์ซี่
พี่ยุ้ยทำหลายหน้าที่มากนะคะเป็นคุณแม่เป็นนักแสดงนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
แล้วซึ่งตอนนี้คุณแม่เองก็ป่วยมาหลายปีแล้วด้วยคุณพ่อก็มีอาการป่วยบ้างนะคะแต่คุณพ่อก็ยังทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่ยุ้ยมีวิธีจัดการสิ่งต่างๆยังไงบ้าง
ยุ้ยบอกเลยว่ามันยากมากสำหรับยุ้ยคือทุกวันนี้ยุ้ยก็ยังรู้สึกว่ามันยากอยู่อะไรเงี้ยค่ะในการที่เราจะแบบทำทุกอย่างให้มันสมดุลกันให้มัน balance เพราะว่า แน่นอนทุกคนรู้ว่าเรา มีเรื่องที่เราจะต้องทุกข์ใจ ซึ่งแล้วมันก็มีอีกหลายเรื่องที่แบบคนอื่นไม่รู้อะไรเงี้ยคนเรามันมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เยอะมากแต่เราก็จะค่อนข้างหนัก
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทุกข์ใจอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะเราต้องสร้างความสุขให้กับคนข้างหลังอีกหลายๆคนบางคนก็จะไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงไม่เห็นเศร้าทำไมไม่เห็นทุกข์แต่แบบเราไม่สามารถที่จะทุกข์ใจตลอดเวลาได้อะคือเราก็ต้องแบบคือหาด้านบวกให้กับตัวเราหาด้านบวกให้กับทุกๆคนรอบตัวเพราะเรารู้ว่าในครอบครัวเราอะ
อืม
ข้างในอะมันเครียดขนาดไหนมันไม่มีประโยชน์ที่มันจะจมอยู่กับตรงนั้นอะไรเงี้ยคือพยายามหาด้านบวกเราก็มีหน้าที่ ทั้งดูแลประคับประคองคุณแม่และทำให้ลูกมีความสุขทำให้พ่อมีความสุขสำหรับเราบางทีมันก็ไม่ง่ายอะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามพี่ยุ้ยนิดนึงนะคะว่าแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ยุ้ยอยากจะ
ค่ะ
มีจุดไหน ที่เป็นปัญหาชีวิตอยากจะแบบปรับเปลี่ยนยังไงบ้างไหมคะ
โอ้โฮเยอะมากเลยค่ะ <laughs> คืออยากปรับเปลี่ยนหมดทุกด้านคือแต่สิ่งที่อยากได้ในชีวิตตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะมากที่สุดก็คือแบบพลังบวกและความสุขสุขภาพของทุกคนในครอบครัวแล้วก็การงานการเงินคือแบบทุกอย่างให้มันไม่ต้องมีใครเครียดอะไรอีกอะไรอย่าง
อืม เอาเป็นว่าทุกอย่างเลยดีกว่านะคะ
<laughs> ที่พูดมาคือครอบคลุมไปแล้วใช่ไหมคะ
ครอบคลุมทุกอย่างเลยเดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะเชิญอาจารย์ธนวันมาลองดูซิว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่อยู่กันมาทั้งหมด5ปีจะสามารถปรับเปลี่ยนแก้สิ่งต่างๆได้มากน้อยขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ในศาสตร์ของตำราตี่ลี่ฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่าบ้านจะเป็นตัวกำหนดคนไม่ใช่คนกำหนดบ้านคนกำหนดบ้านได้แค่ตอนที่มาซื้อตอนที่ออกแบบแปลนหลังจากนั้นบ้านหลังนี้จะกำหนดเขาทั้งชีวิต
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้จะบอกอะไรได้บ้างคุณยุ้ยมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้าของบ้าน บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5-6 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
5-6 ปีคืออย่างนี้ครับในศาสตร์และตำราเราจะบอกว่าทุกอย่างมันจะเป็นองค์ประกอบ รวมกันหมดอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยอาจจะได้ยินแต่คำว่าฮวงจุ้ยอย่างเดียว
ใช่
คำว่าฮวงจุ้ยมันคือสภาพแวดล้อมภายนอก
ค่ะ
น้อยคนที่จะรู้จักคำว่าตี่ลี่คำว่าตี่ลี่คือสภาพพื้นภายในบ้าน
ค่ะ
ทุกอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้เกิดมาเป็นสิ่งเดียวถูกไหมครับมีผู้หญิงก็เกิดมาคู่ผู้ชาย
ค่ะ
มีตอนกลางวันก็ต้องมีกลางคืนแต่ถ้าเมื่อที่คนบอกว่าฮวงจุ้ยดีแล้วก็คือการหาเงินการหาทรัพย์ได้ดีแล้วแต่ไม่มีใครพูดถึงว่าหาแล้วเก็บได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเก็บเก่งไม่ใช่หาเก่ง
อาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้ตี่ลี่ฮวงจุ้ยนี่มันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์อย่างเดียวเหรอคะ
ตี่ลี่ฮวงจุ้ยเนี่ยสิ่งแรกที่เรากำหนดเลยคือเรื่องสุขภาพก่อน
ค่ะ
ถามว่าถ้าตัวคุณเองไม่แข็งแรงวันนี้คุณไม่อยากออกไปทำงานแน่นอนแต่ถ้าคุณร่างกายแข็งแรงดีแล้วสุขภาพคุณแข็งแรงคุณอยู่ได้ถึง 8-90 คุณก็ใช้เงินของคุณได้ถึงเท่านั้นสุขภาพคุณดีก่อนแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ตามมาคือ
ใช่ค่ะ
connection หรืออำนาจบารมี
ค่ะ
พอคุณได้ตัวนี้มาความร่ำรวยหรือความรุ่งเรืองจะตามมา
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ออสนะคะได้เดินสำรวจรอบๆบ้านหน่อยดีกว่าเนาะโดยที่พี่ยุ้ยยังไม่ต้องเล่าอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
นะครับ
ได้ค่ะ
ว่าบ้านเนี่ยบอกผู้อยู่อาศัยได้จริงหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับอันดับแรกเลยของ ตัวฮวงจุ้ยกับตัวตี่ลี่มันแยกออกจากกันตรงไหนรู้ไหมครับแยกออกจากกันเมื่อกี้ที่ผมอธิบายแล้วว่าตัวฮวงจุ้ยก็คือธรรมชาติภายนอกก็คือเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่กลางธรรมชาติจะมีทิศทุกทิศเลยเหนือใต้ออกตกที่ทุกคนพูดกัน
ค่ะ
แต่พอเราเดินผ่านประตูบานนี้เข้ามาแล้ว ในพื้นที่ที่เรายืนตรงนี้คือตัวตี่ลี่ทั้งหมด
ค่ะ
และตัวเชื่อมของระหว่างฮวงจุ้ยกับตี่ลี่คืออะไรคือประตูบานนี้ครับ
อืม
ซึ่งประตูบานนี้ถ้าเราเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์ก็คือปากถ้าภายในคุณจัดถูกต้องหมดเลยแต่ประตูผิดไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ก็เหมือนกับปากคุณปิดคุณกินอาหารไม่ได้ แล้วตัวท้องคุณจะย่อยอาหารยังไงถูกไหม
ค่ะ
อืม
ก็เลยประตูบานแรกผมแนะนำให้เป็นบานผลักเข้าบานผลักออกเสีย 100% ผลักเข้าบวก 100% แต่ถ้าเป็นบานสไลด์
ค่ะ
ไม่บวกแล้วไม่ลบพอเดินผ่านเข้ามาพอมาเห็นจุดที่2เดินเข้ามาแล้วโอเคโต๊ะตัวนี้ขวางไว้สำหรับไม่ให้ตรงประตูตรงนี้โอเคถูกต้องบ้านสมัยใหม่จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
จะสร้างแบบเหมือนสไตล์มีประตูเยอะ
ค่ะ
อืม
ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยจะบอกว่าประตูยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีเพราะว่าประตูยิ่งเยอะจะเป็นตัวออกของทรัพย์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยมนุษย์จะต้องกินทางปากถ่ายทางก้น
ค่ะ
มีแค่เข้า1ออก1แต่ตอนนี้ประตูหน้าเข้า1ออกฝั่งนี้1บานออกฝั่งนี้1บานผมเลยจะบอกว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์นะครับเงินเข้าเยอะธุรกิจทำได้ตลอดเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
และธุรกิจทำโดยที่ไม่เหนื่อยไม่ต้องลงแรงเยอะทำ30ได้100 นะครับแต่
ค่ะ
เงินออกเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เพราะใช้เยอะก็เท่า 1ออก3ทุกวันนี้ก็ถามว่ามีแต่ซื้ออย่างเดียวแถมไม่ได้ซื้อไม่พอยังเอาเงินเก่าออกมาซื้ออีก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือเราทำงานกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ทำงานกันอยู่ตลอด แต่มันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะมากจริงๆ
และถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านอยู่ฝั่งขวามือ ประตูบานนี้เป็นของผู้หญิงประตูเสือกลายเป็นผู้หญิงทุกคนที่อยู่บ้านนี้มีเสน่ห์ทุกคน
อ๋อ
นะครับมีเสน่ห์ทุกคนนะครับมีคนชอบมีคนรักมาก
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนประตูบานนี้ มันสามารถเดินออกไปได้ผมก็อยากแนะนำให้กั้นขึ้นมา40เซนให้กลายเป็นหน้าต่างเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน
กั้นตรงพื้นเหรอคะ
ใช่ครับกั้นพื้นขึ้นมา
ค่ะ
40เซน
ใช้อะไรกั้นได้บ้างคะอาจารย์
วัสดุอะไรก็ได้ขอให้กั้นขึ้นมาสูงขึ้นมา40เซนประตูคุณยังเปิดใช้สอยได้ตามปกติ
หมายถึงว่าเข้าออกข้ามได้
ถูกต้องแต่ว่าคุณเดินเข้าออกแบบข้ามเราจะมาดูจุดที่สำคัญที่สุดของบ้านว่าบ้านหลังนี้ดีหรือไม่ดี
ค่ะ
นั่นก็คือ
ตัวเก็บทรัพย์ที่นี่คือห้องน้ำ
ค่ะ
ห้องน้ำตัวนี้เดินเข้ามามีสเต็ปต่ำลงถูกต้องห้องน้ำหันข้างถ้าให้สรุปก็คือบ้านหลังนี้ธุรกิจเข้ามาคุณมีเก็บด้วยและคุณก็ใช้เยอะด้วย
ออกเยอะด้วย
นะครับตำราจีนจะบอกว่าให้เก็บ80ใช้20แต่ทุกวันนี้เก็บ50ใช้50เลย
ก็ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ต่อเป็นห้องคุณพ่อ
พอคุณมาต่อตรงนี้เป็นห้องนี้ถูกต้องเลย นอนตรงนี้นานหรือยัง
ตั้งแต่ต่อค่ะตั้งหลายปีค่ะ5 ปีได้
แล้วนอนกลางมุ้งนี้นานหรือยัง
นานละค่ะ
ใครนอนพ่อนอน
คุณพ่อค่ะ
นอนคนเดียว
ใช่ค่ะ
ถามว่าเรื่องโดยส่วนตัวแล้ว ตำแหน่งนอนตรงนี้ถามว่านอนดีไหมนอนดีนะแต่เขานอนผิดทิศเฉยๆ
ปกติเขาหัวไปทางนู้นค่ะหัวไปทางใต้
อ๋อ
หัวทางนู้นได้ไหมคะ
หัวหันทางนู้นไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
หัวไปทางนู้นไม่ได้ถ้าหัวไปทางนู้นกลายเป็นว่าคุณพ่อจะเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก
อืมจริง
คุยไม่ถูกหูมีโอกาสได้ด่าได้ทันที
ค่ะก็ที่อาจารย์ทักมาจริงๆไม่ได้กังวลนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบอยากจะปรึกษาอาจารย์อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไรพออาจารย์พูดมาแล้วมันใช่มันก็เลยแบบเราอยากจะฟังต่อให้จบแล้วอยากจะแบบ ให้อาจารย์หาทางแก้ให้เราอะไรเงี้ย
เป็นไปได้ไหมถ้าให้สลับหัวเตียง เหมือนกันเอาเท้าชิดฝั่งโน้นแต่หัวเตียงมีอยู่ฝั่งนี้
อ๋อก็คือ
แล้วเวลานอนก็หันนอนมาทางนี้
เหมือนหัวลอยแต่เท้าชิดกำแพง
คือเอาหัวไปทางนู้นน่ะเหรอ
ใช่เอาหัวกลับมาทางนี้ ภายในบ้านไม่มีอะไรทำลายสุขภาพคุณแต่ตอนนี้ที่เห็นคือภายนอกที่กำลังทำลายสุขภาพคุณคือช่องนี้
โอ้ยตรงไหนอะ
นี่ คือช่องธนูลมเห็นไหม
ต้นไม้บังอะ
ระหว่างบ้านสองหลังต้นไม้บังคือความหมายของบ้านจัดสรรทั่วไปน่ะมันก็จะต้องสร้างบ้านมีบ้านหลังนึงใหญ่กว่าบ้านหลังนึงเล็กกว่าถูกไหมครับแล้วมันก็จะเกิดช่องธนูลมตัวนี้ซึ่งลมที่มาตามธรรมชาติน่ะมันจะมาพร้อมกันหมดมันจะมาเขาเรียกว่ามาเท่าๆกันแต่เมื่อไหร่ลมถูกบีบให้เหลือช่องเล็กๆเมื่อไหร่เขาเรียกว่าช่องธนูลมลมตัวนี้วิ่งหาคุณตลอด24ชั่วโมงเลย ลมตัวนี้จะแทงมาหาบุคคลที่อยู่ในบ้านหลังนี้ถ้าหันหน้าออกหน้าบ้าน ธนูลมตัวนี้แทงฝั่งซ้ายก็จะโดนผู้ชาย แทงฝั่งขวาก็จะโดนผู้หญิงกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้แทงอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือของบ้านกลายเป็นผู้ชายที่อยู่บ้านนี้ทุกคนจะต้องเกิดอุบัติเหตุและผ่าตัดทุกคนแล้วเกิดแล้วก็เกิดอีกแต่ธนูลมตัวนี้ได้ผ่านต้นไม้มาด้วยจะพาเอาโรคอีกโรคหนึ่งมาให้คือโรคเบาหวาน
อืม
อื ม
นี่คือธนูลมที่ติดดาบมาด้วย
อืม
อ๋อ
โดนผู้ชายก็กลายเป็นว่า โรคร้ายเบาหวานมีนะครับอุบัติเหตุผ่าตัดต้องเกิดถ้าอยู่บ้านหลังนี้เราทำได้อย่างเดียวคือป้องกันตัวเราเองป้องกันตัวเองก็ใช้การใช้กระจกหนึ่งตัวน้ำเต้าหนึ่งลูกไปติดก็คือแก้ไขบ้านตัวเองได้แล้วก็คือป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องขึ้น นี่แหละครับความหมายของทุกๆห้อง ความหมายของทุกห้องที่ผมบอกก็คือทุกบ้านเลยชอบสร้างบ้านให้ห้องใหญ่อยู่โซนหน้า
ค่ะ
และห้องเล็กไปอยู่ข้างหลัง
อืม
พอนอนห้องหน้าห้องใหญ่จะกลายเป็นอะไรเป็นประธานยันพะโลงเลย ทุกวันนี้ต้องทำทุกอย่างก็คือบอกว่านอนอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกนอนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกลูกนอนอยู่ด้วยโอเคลูกก็เป็นเหมือนกันแต่ถ้าคุณมีความคิดว่าจะให้ลูกไปนอนข้างหลังเมื่อไหร่ผิดทันที ลูกอะจริงๆแล้วต้องนอนโซนหน้าแล้วเราไปนอนโซนหลัง
ค่ะ
เราจะคุมลูกได้
อืมหมายถึงว่าต้องหน้ากว่าคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะ
ถูกต้องนอนตำแหน่งนี้มานานหรือยัง
ตั้งแต่เข้ามาอยู่เลยค่ะ
ถ้านอนอย่างนี้บ้านหลังนี้ป่วยอย่างเดียว
ค่ะ
คำว่าป่วยอย่างเดียวคือตอนนี้คุณกำลังนอนท่าคนตายนอนอยู่ การนอนหัวไปทางนี้ชี้เท้าออกหน้าบ้านนี่คือท่าคนตายนอนพฤติกรรมของคุณจะรู้สึกว่าคุณออกกลางวันและจะโดนแดดไม่ได้จะอ่อนเพลียและรู้สึกง่วงนะครับกลางคืนจะไม่นอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน จะนอนทีใกล้ๆสว่างเพราะกลางคืนคุณกำลังเล่นกับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นอยู่เพราะว่าเขากำลังสูบเลือดคุณปัญหาของบ้านหลังนี้คือการเจ็บป่วยเพราะจากที่เราเดินพื้นที่ชั้นล่างไอ้เรื่องทรัพย์ของเขาที่เข้ามาก็ยังไม่ได้มีปัญหามากมายขนาดนั้นคือยังพออยู่ได้ยังพอขยับขยายได้แต่เรื่องเจ็บป่วยตอนนี้สลับกันป่วยแล้วระหว่างคนที่อยู่ในนอนในห้องนั้นซึ่งเขาบอกว่ามีพ่อมีแม่มีลูกอยู่ คือเจ็บป่วยแน่นอนทั้ง3คนไม่ได้บอกว่าคนนี้เจ็บหรือคนนู้นเจ็บเปล่าครับเจ็บทุกคนเลยพร้อมกับที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วเจอธนูลมตรงเป๊ะเลยฝั่งนี้เห็นไหม
ค่ะ
นี่คือช่องที่แทงมาฝั่งนี้อุบัติเหตุผ่าตัดต้องเกิดสำหรับผู้ชายโดยตรงเป็นไปได้คือต้องให้กลับหัวนอนมานอนหันหัวทางนี้ฝั่งซ้ายมือ
หัวไปทางโน้น
ถูกต้อง
อืม
คู่สามีภรรยาแต่งงานแล้วผู้หญิงต้องนอนตามผู้ชายคือนอนหันหัวทางซ้ายมือ
อืม
นะ
เหมือนกับคุณพ่อ
พอคุณนอนเสร็จปุ๊บย้ายแอร์ไปอยู่ฝั่งข้าง แล้วคุณนอนตำแหน่งนี้คุณจะรู้สึกว่าร่างกายจะแข็งแรงขึ้นคือถ้าให้ลูกสาวนอนตำแหน่งเดียวกับเรา อุปนิสัยจะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆผู้ชายนะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากให้เขามีนิสัยคล้ายผู้หญิงก็ต้องหันเตียงกลับฝั่งกับพ่อแม่
คือหันหัวไปทางนี้
ลูกหันหัวทางนี้
ก็หัวไปทางนี้
พ่อแม่หันหัวทางนี้ แล้วทุกวันนี้ผมบอกถ้านอนทางสลับกันป่วยเลย3คน
ใช่ค่ะ
อ
นี่คือถ้าคนตายนอน
ืม
น้องพิมเป็นต่อมอะดีนอยด์โตค่ะซึ่ง คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบบเขายังเล็กกว่านี้เนี่ยอาจจะผ่าตัดไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกึ่งๆซึ่งเขาผ่าน7ขวบไปแล้วคุณหมอก็เลยต้องลองดูอาการก่อนคุณหมอก็ลองให้ยาดูก่อน แต่แบบให้ยาแล้วบางทีมันยังไม่ได้หายสนิทคุณหมอก็เลยจะต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งว่า สุดท้ายแล้วเราจะต้องทำยังไง
ลองปรับที่นอนดูแล้วทุกอย่างจะกลับคืนมาเหมือนเดิมพอกลับที่นอนแล้ว ไฟตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างบนโอเคถ้างั้นได้หมดนะครับ
มีอันนี้อันเดียวไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรถ้าไม่ส่องลงเตียงได้ เพราะตอนนี้เราเดินมาถึงห้องครัว
ค่ะ
ประตูบานนี้มีรางแบบนี้
อ๋อจะโรแมนติกนิดนึงนะคะ
สรุปให้ฟังเลยจากที่ดูมาทั้งหมดแล้วบ้านหลังนี้มีเป็นตัวเป็นบ้านที่ย้อนทรัพย์อย่างเดียว
แปลว่าอะไร
ย้อนซับ
คำ
คะ
แปลว่า
ว่าย้อนทรัพย์คือเอาตอนนี้สรุปตรงนี้ก่อนธรณีตรงที่เรายืนที่เราข้ามมาตรงนี้
ค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าห้องครัวก่อนที่จะเข้าห้องครัวมาเข้าไม่ได้ละเจอธรณีขวางและคำว่าย้อนทรัพย์คือเมื่อหน้าบ้านเข้ามาแล้วมาปะทะธรณีตัวนี้
ค่ะ
ตีย้อนกลับประตูฝั่งโน้นกับประตูหลังก็ตีย้อนกลับไปหน้าบ้านสรุปเลยบ้านหลังนี้เก็บทรัพย์ไม่ได้เพราะว่าบ้านหลังนี้กำลังย้อนทรัพย์คือออกหน้าบ้านคือการอ้วกออก การอ้วกออกเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้ว่าวันนี้เราจะอ้วกครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้อ้วกครึ่งหนึ่ง
อืม
การอ้วกของมนุษย์เราคืออ้วกทีเดียวอ้วกทีเดียวหมดเลย
หมดเลยเหรอ
กลายเป็นว่าคุณกลับเก็บมาเท่าไหร่เวลาคุณจะใช้เงินคุณใช้ทีเดียวหมดสต็อกเลย
อาจารย์ค่ะแต่ว่าถึงห้องน้ำก่อนอ่ะไม่เลี้ยวเข้าห้องน้ำก่อนเหรอคะ
ไม่ครับเพราะมันตีออกก่อนเลยเพราะว่าข้างหน้ามันมีทางออกของเขาอยู่แล้วมันไหลออกหมดแล้ว
อ๋อ
เราต้องทำยังไงคะอาจารย์
ผมแนะนำให้เอาตัวนี้ออก
อันนี้เหรอคะแล้ว
ธรณี
ให้เอารางธรณีตัวนี้ออกแล้วก็ให้มากั้นธรณีที่ตัวสุดท้ายคือประตูหลังบ้านนี้
มันจะ
อ่ะ
อ๋อตัวนี้ต้องมีธรณี
นี่คือประตูหลัง ใช่ ประตูหลังตัวนี้ถ้ากั้นธรณีได้5x5ก็คือจะจบ
5 คูณ
ค่ะ
5
5 เซนคูณ5
ใช่
อ๋อโอเค
เซนค่ะ
จริงๆแล้วประตูบานนี้ไม่แนะนำให้เป็นประตูบานเลื่อนเลย
ค่ะ
แนะนำให้เป็นประตูบานเปิดเป็นช่องทางเดินอย่างเดียวเลยให้ตัดรางนี้ออกหรือเอาประตูออกมีประตูแค่ประตูล็อกไว้ตัวบานเดียวอย่างเดียว
อันนี้อันเดียวอันนี้ไม่ต้องมีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ต้องมีปิดเลย
อ๋อ
แล้วเอานี้ออก
เปิดโล่งไปเลยเหรอคะ
ถูกต้องน้ำต้องไหลให้ถึงสุดของบ้านให้ได้ตอนนี้ไหลมาได้แค่ครึ่งเดียวกินมาได้ถึงกระเพาะแล้วอ้วกออกหมด
ให้อาจารย์สรุปเลยดีกว่าว่าจุดไหนของบ้านที่จะต้องเป็นการแก้ไขแบบเร่งด่วนอันดับแรก
บ้านของแต่ละหลังเนี่ย มันอยู่ที่เหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านผมจะบอกว่าการที่ผมเข้ามาดูบ้านในแต่ละหลังเนี่ยบ้านจะเป็นตัวเล่าเรื่องทั้งหมดว่าบ้านหลังเนี้ยคนอยู่อาศัยจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันบางบ้านมีปัญหาเรื่องทางธุรกิจบางทีแบบธุรกิจไม่มีเลยทำไม่ได้เลยจะต้องบางทีถึงขั้นอาจจะต้องขายบ้าน แต่เราจะแก้ว่าให้เขาจากที่อยู่ ICU แล้วให้มา เดินได้ปกติก่อนยังไม่ต้องวิ่งแค่ให้เดินได้ปกติก่อนแต่บ้านหลังนี้ที่เราเข้ามาดูแล้วปัญหาธุรกิจจะมีแค่การใช้เงินเยอะของคุณแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเข้ามันมีเข้าแต่ไม่เก็บนะครับแต่สิ่งที่เร่งด่วนของบ้านหลังนี้คือเรื่องสุขภาพ ในบ้านหลังนี้ ทุกวันนี้ผมต้องบอกว่าทำให้ตัวเองร่างกายแข็งแรงก่อนสิ่งแรกที่อยากให้เปลี่ยนคือปรับเปลี่ยนที่นอนก่อนเพราะตอนนี้คุณกำลังชี้เท้าออกหน้าบ้านเป็นที่ที่ไม่ดีมากๆเป็นท่านอนที่เขาบอกว่าเป็นท่าคนตายนอน
อืม
นะครับอันดับแรกอยากให้เปลี่ยนตำแหน่งนอนก่อนถ้าเปลี่ยนตำแหน่งนอนได้ภายใน3วัน7วัน10วัน15วันคุณจะรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองว่าเอ้ยทุกวันนี้กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่กลายเป็นนอนหลับได้มากขึ้นนอนหลับแล้วตื่นยาวเลยหลับทีเดียวตื่นสว่างเลยที่ไม่ใช่หลับปุ๊บตี 2ตี 3ต้องตื่นขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าลูกสาวก็นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะเขาจะแบบหายใจไม่ค่อยออก
เพราะคุณนอนที่เดียวกันตำแหน่งเดียวกันชี้เท้าออกหน้าบ้านเหมือนกันนี่คือสิ่งแรกที่อยากให้ปรับเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนตาม
อืม
step ต่อไปก็ไปกั้นประตูซะให้หยุดการใช้เงินของคุณ
ชั้นล่าง
คือสอง
ชั้นล่าง
ก็คือ
ประตู
ถูกต้องคือชั้นล่างคือหยุดการใช้เงินของคุณให้ได้ก่อน
ค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้ก็จะไปตาม step คือความรุ่งเรืองก็ค่อยๆเกิดแต่ก่อนที่ความรุ่งเรืองจะเกิดอย่างที่ผมบอกแล้วคือตัวเองต้องแข็งแรงก่อนวันนี้อาจารย์ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
นะกับผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเลยอยากให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขในบ้านให้ถูกต้องทุกอย่างอาจารย์ก็เลยจะมอบสิ่งมงคลไว้ให้สำหรับช่วยในการเป็นตัวช่วยในการทำธุรกิจให้มีทรัพย์ที่เข้ามาในบ้านหลังนี้เพิ่มมากขึ้น
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เย้เป็นน้ำเต้านะคะ
นะครับเป็นน้ำเต้าดูดทรัพย์นะครับ
อันนี้ต้องไว้ในห้องนอนหรือไว้ใน
ไว้ในห้องพระก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับส่วน ถ้าติดปัญหามีข้อสงสัยอาจารย์มีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมอบไว้ให้หนังสือเล่มนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับมีสำหรับให้เฉพาะลูกศิษย์ที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ต้องการความรู้ที่จะนำไปแก้ไขบ้านตัวเองจริงๆเราจะมอบให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอมอบให้คุณยุ้ยครับ
เย้นะคะเผื่อไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเปิดหนังสือแก้ไขได้
ขอบคุณนะคะอาจารย์
ได้หมดครับในนี้มีทั้งภาพสีมีคำอธิบายทุกอย่างในนั้นเลย
เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านเล็กๆนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
คะเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยด้วยนะคะรู้สึกว่าแบกรับหลายอย่างมากเลยในชีวิตเป็นผู้หญิงที่สู้มากท่านหนึ่งนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะคะที่มีโอกาสให้เรามาได้เปิดบ้านกันนะค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ
ะ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขและปรับเปลี่ยนตัวบ้านไปแล้วนะคะทางรายการและทีมงานของเราก็หวังว่าชีวิตของพี่ยุ้ยและครอบครัวจะดีขึ้นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้คุณผู้ชมนะคะสามารถให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพี่ยุ้ยอาจารย์ธนวันและศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียดังต่อไปนี้แล้วพบกันใหม่กับรายการเคหาศาสตร์วันเสาร์หน้าเที่ยง 45 ทาง PPTV นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่เก็บเงินคุณหาเงินเข้ามาได้เยอะจริงแต่คุณบ้านหลังเนี้ยเก็บเงินไม่ได้เลย ประตูบานเนี้ยเป็นประตูขาดทรัพย์อยู่มาปีนึงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มมีความแล้วก็คือทำไมเก็บเงินไม่อยู่แล้วถามว่ามีใครมาพูดอะไรเข้าหูนิดหน่อยเกิดความหวั่นไหวแหละถ้าบันไดเป็นเลขคู่บ้านหลังนี้คือมีทางเดินของ วิญญาณอยู่